เรียนรู้ออนไลน์ by โคโลสวัสดีครับ พบกับโคโลเช่นเคยนะครับ ครับ วันนี้ก็จะมีคลิปดีๆนะครับ ที่จะมาแนะนำนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการบล็อก Facebook นะครับ Facebook เพื่อนที่ไม่รู้จักนะครับ หรือว่า มีเพื่อนแชร์ข่าวต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นข่าวการพนันอะไรต่างๆนะครับ หรือว่าคนไม่รู้จักแชร์มานั้นนะครับ เราต้องการที่จะบล็อกเขานะครับ ไม่ให้อยู่ใน Facebook ของเรานะครับ เราสามารถทำได้ หรือแม้กระทั่งนะครับ บางคนที่โดนแฮ็ก Facebook ไปนะครับ คนที่แฮกเขาก็ไปบล็อกเพื่อนนะครับ บล็อกเพื่อนเราใน Facebook นะครับ เมื่อเรากู้คืนมาแล้ว เราไม่สามารถเห็นเพื่อนได้นะครับ เราสามารถที่จะปลดบล็อกตรงนี้ได้นะครับ มาชมขั้นตอนกันเลยนะครับ ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรามาที่ ข้างบนนะครับ เสร็จแล้วเลือกมาที่การตั้งค่าและก็ความเป็นส่วนตัวครับ จากนั้นมาเลือกที่การตั้งค่าครับ ครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ มาเลือกที่ความเป็นส่วนตัวครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาเลือกที่การบล็อกครับ ในการบล็อกนะครับ จะมีหลายวิธีนะครับ เราต้องการบล็อก ที่เป็นของผู้ใช้ก็ได้ บล็อกที่เป็นข้อความก็ได้นะครับ บล็อกคำเชิญแอปก็ได้นะครับ ผมจะเลือกเป็นที่บล็อกผู้ใช้นะครับ ทีนี้ก็จะมีรายชื่อนะครับ ที่เราบล็อก เพื่อน ใน Facebook นะครับ ถ้าเราต้องการบล็อกก็สามารถบล็อกได้นะครับ ถ้าเราต้องการบล็อกจะทำยังไงบ้างนั้นนะครับ มาคลิกตรงที่เพิ่มลงในรายการที่บล็อกนะครับ เสร็จแล้วพิมพ์ชื่อ Facebook ลงไปได้เลยนะครับ ที่เราต้องการที่จะบล็อกนะครับ พิมพ์เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นชื่อ Facebook นะขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วถ้าเราต้องการบล็อกก็คือกดที่บล็อกได้เลยครับ เสร็จแล้วกดยืนยันครับ อ่ากดยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการบล็อก Facebook นะครับ เราก็มาคลิกดูได้ ว่า Facebook นั้นบล็อกไปหรือยังนะครับ นี่บล็อกไปแล้วนะครับนี่ ทีนี้อีกฝั่งตรงข้ามนะครับ ที่เราบล็อกไป เขาจะไม่สามารถที่จะค้นหาชื่อ Facebook เราได้นะครับ อ่าลองค้นหาดูนะครับ พอค้นหาก็ไม่เจอนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ค้นหาก็จะไม่เจอนะครับนะ จนกว่าเราจะปลดบล็อกนะครับมาเรายกเลิกการบล็อกปั๊บ นะครับ อีกฝั่งตรงข้ามจะค้นหาเราเจอนะครับนะ อ่าลองค้นหาดูนะครับ ทีนี้จะค้นหาเจอนะครับ เพราะว่าปลดบล็อกไปแล้วนะครับ เจอแล้วครับ อ่าเห็นไหมครับนะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการบล็อกนะครับเราสามารถบล็อกได้นะครับอ่าถ้าเรามีเพื่อนต่างชาติมาเพิ่มเป็นเพื่อนเรานะครับอ่าเกรงกลัวว่า Facebook เราจะถูกแฮ็กไปนะครับเราสามารถบล็อกได้นะครับหรือว่าสามารถปลดล็อกได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามนะครับในการชมคลิปนี้นะครับ ถ้าทุกท่านนั้นมีปัญหาในเรื่องของการกู้ Facebook นะครับ Facebook ถูกแฮ็กนะครับ Facebook ติดล็อกหรือว่า Facebook ติด สอง ชั้นนะครับติดยืนยันถ้ามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ Facebook นะครับสามารถทักมาสอบถามคุณรู้ได้นะครับก็ยินดีให้บริการนะครับสามารถทักมาเบอร์ข้างล่างได้นะครับหรือว่าทักมาช่องทางไลน์ได้นะครับ ก็ยังไงนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามนะครับยังไงก็โอกาสถัดไปก็ฝากทุกท่านนั้นได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ